ฝนแรงฝนแรง
ส่งท้ายประกาศเตือนพายุฤดูร้อนด้วยความผิดหวัง เพราะฝนจบเร็วและตกน้อยกว่าที่กรมอุตุประกาศไว้ค่ะ ในขณะที่พื้นที่ที่มีฝนตกก็ตกหนักและลมแรงจัด จนเกิดความเสียหายหลังคาปลิวต้นไม้หักโค่นทับบ้านเรือนของประชาชนจำนวนมาก จากนี้เตรียมรับกับสภาพอากาศร้อนจัดแบบแสบผิวกันต่อ ปีนี้ทั้งร้อนกว่าและฝนน้อยกว่าปีที่แล้วมาก เพราะปรากฏการณ์ลานีญาได้สลายไปแล้ว และกำลังจะเข้าสู่เอลนีโญค่ะ ลุ้นกันต่อกลางเดือนนี้กรมอุตุเตือนเตรียมรับพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองชุดต่อไปค่ะ
ฝนแรงฝนแรงวันนี้วันที่แปดเมษาเวลาสิบสี่นาฬิกา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบแปด เมษายนค่ะ วันที่ เก้า เมษายนเข้าสู่วันสุดท้ายและประกาศฉบับสุดท้าย ฉบับที่ สิบเอ็ด จากกรมอุตุค่ะ เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน พื้นที่ไหนเจอฝนตกหนักหรือพื้นที่ไหนยังไม่เจอฝน แจ้งข่าวไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะโดยสภาพอากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นของวันที่ เก้า เมษายน มีเมฆฝนและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อย่างเช่นจังหวัดเลยค่ะ แถวภูกระดึง หนองหินและภูหลวง เพชรบูรณ์น้ำหนาว นอกจากนี้วันนี้ยังมีฝนตกหนักในพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิหลายอำเภอด้วยกันค่ะ อย่างเช่นคลิปนี้ในพื้นที่ของอำเภอหนองบัวระเว นอกจากนี้ยังมีฝนในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรี ตราด ระยอง สระแก้ว นครปฐม แถวอำเภอบางเลน อยุธยามีฝนตกบ้างเล็กน้อย ปทุมธานีเล็กน้อยค่ะ สุพรรณบุรีตกทางตอนล่างของจังหวัดที่ติดกับนครปฐมค่ะ นอกจากนี้ยังมีตกเล็กน้อยในราชบุรี กาญจนบุรี ส่วนพื้นที่อื่นแทบจะไม่มีฝนเลยค่ะ และถ้าย้อนไปในช่วงเย็นถึงค่ำของวันที่ แปด เมษายน เป็นวันที่ฝนตกมากที่สุดของประกาศรอบนี้ค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในหลายจังหวัดภาพนี้เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี อำเภอเพ็ญ ตำบลเชียงขวางค่ะ เกิดพายุฤดูร้อนเข้าถล่มในพื้นที่ สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชน ส่วนคลิปและภาพเหล่านี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ ในช่วงบ่ายของวันที่ แปด เมษายน เกิดฝนตกหนักพายุลมแรงเข้าถล่มในพื้นที่ ทำให้น้ำท่วมพื้นที่ตลาดบ่อวิน และมีต้นไม้โค่นทับบ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายหลังในพื้นที่ของสามหมู่บ้านค่ะภาพเหล่านี้ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ในช่วงเย็นถึงค่ำของวันที่ แปด เมษายน เกิดฝนตกหนัก และมีลมกระโชกแรงจนทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ตลาดไนท์พลาซ่าจนพ่อค้าแม่ค้าต้องช่วยกันเก็บข้าวของขึ้นที่สูงค่ะ วันที่ แปด จากปากช่องกลุ่มฝนก็ได้เคลื่อนเข้าไปสู่จังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครสวรรค์ ซึ่งในช่วงค่ำก็เกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงด้วยค่ะ ส่วนภาคเหนือ ฝนตกน้อยมากค่ะ แต่ในช่วงบ่ายของวันที่ แปด เมษายน ทางกรมอุตุรายงานว่าเกิดพายุฤดูร้อนฝนตกและลมกระโชกแรง ในพื้นที่ของอำเภอกัลยาณิวัฒนา สิบสี่ หมู่บ้าน มีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลังค่ะ หลังคาปลิว อย่างเช่นบ้านห้วยยาใต้ตำบลแจ่มหลวงค่ะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุค่ะ ตั้งแต่ค่ำวันที่ เก้า เมษายน ไปจนถึงค่ำวันที่ สิบ เมษายนค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน ยังคงปกคลุมภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก ทำให้บางพื้นที่ยังมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองและพายุฤดูร้อนได้บ้าง แต่พื้นที่ส่วนใหญ่จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำความร้อนปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคกลาง จึงทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีอากาศร้อนจัดในพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคกลางค่ะ ส่วนภาคใต้ช่วงนี้ฝนน้อยนะคะ ไปดูพยากรณ์อากาศแยกแต่ละภาคค่ะ ภาคเหนือมีโอกาสเจอพายุฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสิบของพื้นที่ พื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยสูงคือจังหวัดเพชรบูรณ์และพิษณุโลก พื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยปานกลางคือจังหวัดน่าน ตาก กำแพงเพชรและพิจิตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมแรงค่ะ พื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยปานกลาง บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิและนครราชสีมา ภาคกลาง มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่ง โดยพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยสูงคือจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี พื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยปานกลาง คือจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และสุพรรณบุรี ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงร้อยละยี่สิบของพื้นที่ โดยเป็นพื้นที่สีเหลืองค่ะ บริเวณจังหวัดจันทบุรี สระแก้ว ปราจีนบุรี และนครนายก ส่วนภาคใต้มีฝนน้อยค่ะ แค่ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา และกระบี่ค่ะ ส่วนคลื่นลมในช่วงนี้มีกำลังอ่อนทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน มีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ โดยสภาพอากาศในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม เมษายนนี้ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดต่อเนื่องค่ะ ในขณะที่ลมใต้พัดปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก จึงยังทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ สำหรับลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยค่ะ จากนั้นกรมอุตุเตือนในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน รอบใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงทำให้จะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นอีกครั้ง โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมแรง ลูกเห็บตก รวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก่อนค่ะ ส่วนภาคอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบในวันต่อๆไป สำหรับลมตะวันตกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งซึ่งภาคใต้รอลุ้นฝนในช่วงหลังกลางเดือนอีกครั้งค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะดูแนวโน้มสภาพอากาศล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝนสีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางหรือเป็นแค่เมฆครึ้มสีเขียวสีเหลืองฝนปานกลางสีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุดแบบจำลองไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะจะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะเริ่มในช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ที่ สิบ เมษายนค่ะพื้นที่ส่วนใหญ่ของไทยไม่มีสีเลยค่ะมีสีเล็กน้อยแค่จังหวัดศรีสะเกษรวมถึงจันทบุรี มีสีเล็กน้อยบริเวณจังหวัดศรีสะเกษจันทบุรีและตราด หกโมงเช้าวันจันทร์ที่ สิบ เมษายนมีโอกาสเกิดฝนบางพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีตราดเป็นสีฟ้าค่ะรวมถึงแถวสระแก้วแถวตัวเมืองและคลองหาดเป็นสีฟ้านอกจากนั้นพื้นที่อื่นไม่มีสีเลยค่ะบ่ายวันจันทร์ที่ สิบ เมษายน ยังมีโอกาสเจอฝนได้บางพื้นที่ค่ะสีเพิ่มขึ้นภาคอีสานจะมีบางพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิและตอนล่างของนครราชสีมาค่ะส่วนบริเวณภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนโดยเฉพาะจันทบุรีตราดชลบุรีระยองฉะเชิงเทราภาคเหนือมีโอกาสเจอฝนแค่จังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดเดียวค่ะภาคเหนือมีโอกาสเจอฝนแค่จังหวัดเพชรบูรณ์กับตอนล่างของจังหวัดตากภาคกลางมีสีฟ้าอ่อนบริเวณภาคกลางตอนล่างค่ะภาคใต้มีโอกาสเจอฝนบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะ เย็นวันจันทร์ที่ สิบ เมษายนฝนน้อยลงสีน้อยลงในทุกพื้นที่ค่ะค่ำวันจันทร์ที่ สิบ เมษายนฝนน้อยลงอีกในทุกพื้นที่ค่ะตีหนึ่งวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายนไม่มีสีเลยในทุกจังหวัดค่ะ หกโมงเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายนฝนน้อยค่ะโดยมีสีฟ้าในทะเลของจังหวัดระยองจันทบุรีตราดค่ะเที่ยงวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายนฝนน้อยอากาศร้อนเป็นส่วนใหญ่ค่ะโดยลมตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้เริ่มกลับเข้ามาพัดปกคลุมภาคอีสานแล้วค่ะจากก่อนหน้านี้ที่เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้โดยมีสีฟ้าเล็กน้อยแถวกรุงเทพปริมณฑลราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์บ่ายวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายนภาคใต้มีโอกาสเจอฝนเพิ่มขึ้นโดยมีสีฟ้าปกคลุมตั้งแต่เพชรบุรีประจวบชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะภาคตะวันออกโอกาสเกิดฝนตกน้อยมีเมฆครึ้มๆบ้างเป็นส่วนใหญ่ภาคกลางมีสีฝั่งสระบุรีค่ะภาคอีสานมีสีทางตอนล่างของนครราชสีมาเหมือนเดิมค่ะส่วนภาคเหนือมีแค่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เย็นวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายนไทยตอนบนสีน้อยลงในทุกพื้นที่และภาคใต้ก็จะเหลือแค่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่และตรังค่ะ ค่ำวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายนฝนน้อยลงอีกในทุกพื้นที่โดยในช่วงค่ำพื้นที่ส่วนใหญ่ยังมีอากาศร้อนอยู่ค่ะ ต่อไปดูแนวโน้มสภาพอากาศคร่าวๆค่ะแบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นนะคะเช้ามืดวันพุธที่สิบสองเมษายนไม่มีฝนไม่มีสีเลยค่ะ บ่ายวันพุธที่สิบสองเมษายนมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบางพื้นที่สีฟ้าบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะช่วงกลางคืนสีจะน้อยลงในทุกภาคค่ะเช้าวันพฤหัสที่สิบสามเมษายนไม่มีสีเลยค่ะ บ่ายวันพฤหัสที่สิบสามเมษายนมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ภาคใต้มีตั้งแต่สุราษฎร์ธานีระนองลงไปถึงสตูลสงขลาค่ะภาคตะวันออกมีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อยแถวจันทบุรีตราดสระแก้วภาคอีสานมีส่วนใหญ่ก็คือแถวนครราชสีมาค่ะแล้วก็พื้นที่อีสานล่างเล็กๆน้อยๆช่วงกลางคืนฝนสีก็จะน้อยลงค่ะเช้าวันศุกร์ที่สิบสี่เมษายนมีสีเล็กน้อยในทะเลของจังหวัดตราดและจังหวัดพังงาภูเก็ตนอกจากนั้นไม่มีสีบ่ายวันศุกร์ที่สิบสี่เมษายนค่ะจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นบริเวณภาคอีสาน ด้านตะวันออกค่ะแถวนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญกาฬสินธุ์สกลนครของชัยภูมิกับนครราชสีมาภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราดสระแก้วภาคเหนือแถวเพชรบูรณ์ค่ะส่วนภาคกลางแถวราชบุรีสระบุรีภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีและบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ นั้นก็เตรียมตัวกันต่อเลยค่ะช่วงดึกๆจนถึงเช้ามืดวันเสาร์ลมหนาวรอบใหม่จะเริ่มลงมาปะทะกับอากาศร้อนบริเวณภาคอีสานตอนบนค่ะลมจากทางทิศตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงเหนือจะกลับเข้ามาปกคลุมภาคอีสานอีกครั้งนะคะทำให้ในช่วงเช้ามืดของวันเสาร์ที่สิบห้าเมษายนภาคอีสานเตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อนอีกรอบค่ะโดยจะเริ่มจากทางฝั่งตะวันออกของภาคก่อนค่ะมีสีฟ้าถึงสีเหลืองส่วนพื้นที่อื่นในเช้ามืดวันเสาร์ยังไม่มีสีค่ะจากนั้นฝนบริเวณภาคอีสานในช่วงเช้าวันเสาร์ก็จะกระจายบริเวณจังหวัดอื่นๆเกือบทุกจังหวัดของภาคอีสานในช่วงสายๆวันเสาร์ค่ะภาคอีสานฝนเบาลงกลุ่มฝนจะเคลื่อนมาถึงบริเวณภาคตะวันออกและภาคกลางด้านตะวันออกที่ติดกับอีสานกับภาคตะวันออกรวมถึงภาคเหนือตอนล่างแถวเพชรบูรณ์ค่ะส่วนภาคใต้ยังไม่มีฝนค่ะ บ่ายวันเสาร์ที่สิบห้าเมษายนไทยตอนบนมีโอกาสเจอฝนบางพื้นที่ค่ะภาคอีสานภาคเหนือตอนล่างรวมถึงภาคกลางด้านตะวันตกค่ะส่วนภาคตะวันออกฝนน้อยลงภาคใต้มีส่วนใหญ่ทางเพชรบุรีประจวบตรงข้ามฝนก็จะลดลงในทุกภาคค่ะจากนั้นในเช้ามืดวันอาทิตย์ที่สิบหกเมษายนเริ่มฝนกันต่อค่ะบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างในช่วงเช้าถึงช่วงเที่ยงค่ะฝนจะไปตกเยอะทางบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกอีสานด้านตะวันตกอีสานล่างและภาคใต้ตอนบนค่ะช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่สิบหกเมษายน จะมีสีมีฝนบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะกับภาคกลางฝั่งกาญจนบุรีราชบุรีและภาคใต้ตอนบนรวมถึงภาคใต้ตอนล่างส่วนอีสานฝนสีน้อยลงแล้วค่ะ ในช่วงค่ำช่วงดึกช่วงกลางคืนค่ะสีก็จะน้อยลงฝนน้อยลงเช้ามืดวันจันทร์ที่สิบเจ็ดเมษายนฝนทางไทยตอนบนลดน้อยลงแล้วนะคะไม่มีฝนในช่วงเช้ามืดแล้วส่วนในช่วงบ่ายถึงเที่ยงค่ะทางไทยตอนบนฝนลดลงและที่เพิ่มขึ้นก็คือบริเวณภาคใต้ค่ะฝนจะเพิ่มขึ้นสิบเจ็ดเมษายน มีสีปกคลุมทุกจังหวัด และมีสีเหลืองตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ ช่วงค่ำช่วงกลางคืนฝนน้อยลงในทุกพื้นที่ค่ะ เช้ามืดวันอังคารที่ สิบแปด เมษายนไม่มีสีเลยในทุกพื้นที่ ส่วนช่วงบ่ายวันอังคารที่ สิบแปด เมษายนไทยตอนบนมีฝนน้อย ส่วนภาคใต้ยังมีฝนอยู่บ้าง ส่วนใหญ่บริเวณภาคใต้ตอนล่างแต่น้อยกว่าวันที่ สิบแปด ค่ะจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นค่ะ มาอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มสภาพอากาศตั้งแต่เช้าวันจันทร์ที่ สิบ เมษายน ไปจนถึงช่วงบ่ายวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายนค่ะ สถานที่แรกปะทิวจังหวัดชุมพร วันจันทร์ไม่มีฝนค่ะ มีแดดจัดตลอดวัน ส่วนวันอังคารช่วงบ่ายมีค่าฝนเล็กน้อยแค่ หนึ่ง มิลลิเมตร หรืออาจจะไม่มีฝนตกเลยค่ะ บางไทรอยุธยา วันจันทร์อังคารไม่มีค่าฝนมีแดดจัดตลอดวันอากาศร้อนค่ะ แม่สอดจังหวัดตาก จันทร์อังคารไม่มีฝนเลยมีแดดจัดตลอดวันค่ะบ้านโป่งราชบุรี จันทร์อังคารไม่มีฝนเลยมีแดดจัดตลอดวันและแดดจัดตลอดสัปดาห์ค่ะ บ้านโค้งวิไลและพรานกระต่ายกำแพงเพชร วันจันทร์อังคารไม่มีฝนเลยค่ะ มีแดดจัดตลอดวันและไม่มีค่าฝนตลอดสัปดาห์ค่ะ เวียงสะ เคียนซา และพุนพินสุราษฎร์ธานี วันจันทร์มีค่าฝนเล็กน้อยประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตร ในช่วงเย็นถึงค่ำ อาจมีเมฆครึ้มๆหรือฝนตกเล็กน้อย ส่วนวันอังคารโอกาสเกิดฝนตกน้อยลงเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ บ้านเลิงนกทาจังหวัดยโสธร วันจันทร์และวันอังคารไม่มีฝนค่ะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ โดยอังคารพุธและพฤหัสมีเมฆครึ้มๆบ้างค่ะ หนองไผ่เพชรบูรณ์ จันทร์อังคารไม่มีฝนเลยมีแดดจัดตลอดวันและไม่มีค่าฝนตลอดสัปดาห์ค่ะโนนสุวรรณบุรีรัมย์ วันจันทร์มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ในช่วงเย็นถึงค่ำ อาจมีฝนฟ้าคะนองหรือเมฆครึ้มๆเคลื่อนผ่านค่ะ ส่วนวันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม สำโรงทาบและศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ จันทร์อังคารไม่มีค่าฝนเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ โนนสูง ด่านขุนทด และขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา จันทร์อังคารโอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม โดยอาจจะมีเมฆครึ้มหรือมีฝนเล็กน้อยในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ วังชิ้นจังหวัดแพร่ จันทร์อังคารไม่มีค่าฝนเลย แดดจัดตลอดวัน รวมถึงวันพุธด้วยค่ะ ท่าลี่จังหวัดเลย วันจันทร์มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ในช่วงเย็น โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ ส่วนวันอังคารโอกาสเกิดฝนตกน้อยเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะและสุดท้ายภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ วันจันทร์และวันอังคารโอกาสเกิดฝนตกน้อยมาก เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มสภาพอากาศล่วงหน้า แจ้งชื่อ สถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุด แจ้งไว้ที่คอมเมนต์ และรอดูในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ